เปลี่ยนตัวนางเอก ละครใหม่ช่องวัน เรือนโชนแสง คลิปนี้ก็มาอัปเดตละครใหม่ช่องวัน เรือนโชนแสงนะคะทุกคน ที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัวรายชื่อนักแสดงนำกันไป นำโดยแจมรัชตะ มิลลี่ ทอยปฐมพงษ์และบินสิริธรแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าสาวบินของเรานะคะจะไม่ได้ร่วมแสดงในผลงานชิ้นนี้แล้วนะ เพราะในภาพมีการรวมตัวนักแสดงเหมือนจะเป็นการเวิร์กช็อปอ่านบทก่อนที่จะเปิดกล้องจริง แต่ไม่มีสาวบินร่วมเฟรมกับนักแสดงคนอื่นๆเลย แต่กลับมีนางเอกรุ่นใหม่ อย่างปลายฟ้าณัชพรมาร่วมแสดงแทน การเปลี่ยนตัวนักแสดงนำในครั้งนี้จะเกิดจากสาเหตุใด ไม่มีใครทราบนะคะทุกคน เอาเป็นว่ารอติดตามและเป็นกำลังใจ ให้กับเธอในผลงานชิ้นต่อๆไปนะคะ ตอนนี้ก็มีแม่หยัว หากเธอมีผลงานใหม่เพิ่มเติม ค่อยมาอัปเดตกันใหม่ ส่วนนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เปิดตัวมาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมี หญิงลฐา โอมอัจชา กระติบชวันกร ปูเป้รามาวดี นุกสุทธิดา และอีกหลายคน ก็เปิดเผยนักแสดงนำกันมาครบแล้วนะคะทุกคน ถูกใจคุณหรือเปล่าก็อย่าลืม พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ